สวัสดีค่ะ วันนี้แฟนจะมาเม้ามอยผู้ตัดสินที่ทุกคนแบบว่าล้อกันมากเลยก็คือไมเคิลโอลิเวอร์เฉยๆ ถ้าใครมาล้อโอลิเวอร์พูลนี่เคืองนะ ก็คือมันมีประเด็นแหละที่แบบว่าอยากจะมาแบบเมาส์ซึ่งใครที่ดูบอลมานานอะจะเห็นได้เลยว่าไมเคิลโอลิเวอร์อะ อยู่โคตรนานอะ เอาง่ายๆว่าแฟนเริ่มดูบอลปี 2010 ใช่ปะเข้าพร้อมกับที่ไมเคิลโอลิเวอร์เป็นผู้ตัดสินเลยจ้า ซึ่งนางอะอายุ 25 ปีอะก็คืออายุน้อยมาก เอาง่ายๆว่าตอนนี้อายุ 40 แล้วอะ <laughs> ไม่ต้องไปบวกลบนะว่าแฟร์อายุเท่าไหร่ ก็คือว่าประสบการณ์นี่คือแบบ เยอะเยอะจริงทั้ง เป่าในยูฟ่าหรือว่าฟุตบอลโลก ฟุตบอลยูโรก็ได้รับเนี่ยแหละ นางไปตัดสินนะคะในเกมเนาะ ซึ่ง จะพูดถึงว่าทำไม <laughs> เขาถึงได้ว่าเป็นโอลิเวอร์พูลเนาะ คือมันมีประเด็นช่วงที่นางเข้ามาใหม่ๆ หรือว่าแบบ 40 นัดแรกอะที่เป่าให้ลิเวอร์พูลอะคือลิเวอร์พูลแทบจะไม่แพ้เลยอะเอาพูดง่ายๆไม่เสมอก็ชนะ เขาก็เลยแบบว่าแซวกัน แต่อยากจะบอกว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่แบบนั้น <laughs> ตอนนี้คือ ถ้าเกิดไมเคิลโอลิเวอร์ได้เป่าอะ ช่วงแบบปีก่อนอะก่อนๆอะประมาณสัก 4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ย ลิเวอร์พูลก็ แทบจะไม่ชนะเลย ส่วนมากจะเป็นเสมอแล้วก็แพ้นะคะ ดังนั้นใครที่ล้อโอลิเวอร์พูลก็คืออดีตไปแล้วเด้อ <laughs> อดีตไปแล้ว อัปเดต อัปเดต โอเคค่ะ ซึ่ง ผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกอังกฤษอะ ที่เขาจะ เลือกกันอย่างเงี้ย เลือกกันลงในแมตช์แต่ละแมตช์นะคะ ก็ไม่แปลกใจที่ลิเวอร์เจอไมเคิลบ่อย เพราะว่า เขามีกฎไงว่าผู้ตัดสินห้ามเกิดในบ้านเกิดของทีมนั้น ซึ่งของโอลิเวอร์ก็เกิดอยู่ที่แอชิงตันใช่ปะ อยู่ทางเหนือของอังกฤษอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับลิเวอร์พูลเลย มันก็เลยแบบว่าแมตช์ที่แกเป่าอย่างเงี้ย บางทีมันก็เวียนเทียนเจอกันหลายรอบ ซึ่งมันก็เลี่ยงไม่ได้อะเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แฟนก็แบบว่าเครื่องอะ ทุกคนชอบบอกว่าโอลิเวอร์เป่าเข้าข้าง ทั้งที่ความเป็นจริงอะ นางก็ไม่ได้เป่าเข้าข้างนะ มันก็มีแมตช์ที่แบบ <laughs> แมตช์ที่แบบอะไรวะ <laughs> ก็เหมือนฤดูกาลก่อนไง ที่เราเจอฟอเรสต์อะ ไมเคิลก็เป่าแล้วเราก็แพ้ แล้วก็มีนัดเอเวอร์ตันอะ เราก็เสมอไป แบบแล้วก็อาร์เนอร์ก็โดนใบแดงด้วย ซึ่งแบบใครอยากอย่าพูดนะ ขอร้อง ก็นัดแดงเดือดคืนนี้แหละ แต่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า จะทำลายอาถรรพ์ได้ไหม เพราะโอลิเวอร์คือ ช่วงหลังมาเนี้ยเป่าแบบลิเวอร์พูลคือไม่ชนะเลย <laughs> แล้วแบบคืนนี้จะเป็นยังไงอะ <laughs> คิดดูแล้วกัน คือมันจะมีแมตช์ที่แบบว่า แมตช์ที่ดราม่าค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะสำหรับไมเคิลอะกับลิเวอร์พูลอะแต่แฟนจะยกมาแมตช์ประมาณปี 2020อะ5 ปีก่อนอะ ก็ถ้าใครจำได้แฟนเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าแฟนไม่ค่อยชอบฟิฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฟิฟอร์ดของเอเวอร์ตันอะมันจะมีช่วงปี 2020 นะคะ ที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกันกับเอเวอร์ตัน แล้วทีเนี้ยฟานไดอะพุ่งเข้าชนฟิกฟอร์ดในเขตโทษใช่ปะ แล้วทีเนี้ยทุกคนคิดว่าเป็นจุดโทษบวกใบแดงของฟิกฟอร์ดแน่ๆ แต่โอลิเวอร์ ไม่เป่าอะไรเลย เพราะ VAR แจ้งว่าล้ำหน้าไปก่อน ผลก็คือฟานไดเจ็บหนัก พักยาวทั้งซีซั่น <laughs> แล้วแฟนลิเวอร์พูลแบบ ก็เลยแบบว่า what คือไม่น่าปล่อยผ่านไปเฉยๆอะเข้าใจไหม มันเป็นจังหวะที่แบบว่า จังหวะนั้นอะคือ พี่ฟอร์ดอะต้องได้แดงแล้วแหละแต่ว่า เป่าเลยอะแต่ก็เข้าใจได้อะมันเป็นจังหวะที่ VAR มันแจ้งไปล้ำหน้าไปก่อนอย่างเงี้ยก็ควรที่จะแบบ ตามเกมหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นแมตช์ที่ดราม่ากันค่อนข้างที่จะนิดนึง ในช่วง 5 ปีที่แล้วนะคะ ก็เอาง่ายๆรอบนั้นคือฟานไดเจ็บทั้งซีซั่นแล้ว แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะแบบหลังแย่เลยอะปี 2020 เนาะ มันก็มีแบบประเด็นหลายๆทีมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ากับทีมลิเวอร์นะคะ ก็ เอาง่ายๆอะคือ แต่แอบสงสารแกอยู่นะ แกชอบมีแบบว่าประเด็นดราม่ากับจังหวะนรกเกินไง เราเข้าใจแหละผู้ตัดสินอะมันอยู่ที่ดุลยพินิจของผู้ตัดสิน ถือว่าเป็นใหญ่สุดใช่ไหมแต่บางครั้งอะมันก็มีความแบบอ่องอ่องป่งปงอะไรบ้างก็ <laughs> อย่าปล่อยผ่านได้ไหมอะ แต่ก็สงสารแกอยู่มันมีแต่นัดใหญ่ๆไงด้วยประสบการณ์ที่แบบว่าแกเป็นคนที่เข้ามาสู่พรีเมียร์ลีกอายุน้อยสุด แล้วตอนนี้ก็คือประสบการณ์เยอะสุดแล้วแหละแฟร์ก็เลยคิดว่า จะยังไงต่อดี แฟนก็เลยคิดว่านัดแดงเดือดคืนนี้อ่ะ ทุกคนก็ไม่ต้องแบบซีเรียสนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เออ มันไม่อยู่ที่กรรมการ เออ การตัดสินของแกก็สไตล์นี้แหละ เน้นเป๊ะ ไม่แข็งเกินไป เออ ก็มีบุคลิกนิ่งๆ นิ่งๆ แบบไม่พูดอะไรกับอาร์เนอร์ ยกใบแดงใส่อาร์เนอร์เลย <laughs> แล้วก็กล้าเป่าจังหวะนรกด้วย <laughs> จังหวะนรกแบบว่า เออ อยู่ๆก็แบบ ยังไงอะแบบให้แบบนี้เลยเหรออะไรอยู่ก็ไม่ให้อย่างเงี้ยเออ มันก็แบบอะไรที่แบบฮาๆดีเหมือนกันสีสันฟุตบอลนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงคืนนี้เราก็ไปลุ้นกันเลยดีกว่าว่าลิเวอร์พูลจะจบที่สกอร์เท่าไหร่ อันนี้ก็คือ อันนี้เสื้อเยือนนะคะ อันนี้ใส่ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันอีกที ก็จะเปลี่ยนเป็นเสื้อเหย้าสีแดง ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็จะมาคุยหลังเกมนี่แหละว่าเราผลการแข่งขันจะเป็นยังไง ไปเจอกันค่ะ